เทศบาลตำบลทองผาภูมิจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ท่าน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิ นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิเป็นประธานเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยมีนายสราวุธ ศรีทันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ รองนายกที่ปรึกษาและเลขานายก สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองผู้สูงอายุ งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุ ตระหนักว่าผู้สูงอายุคือหนึ่งในบุคคลที่สร้างประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง เชิดชูเกียรติให้เห็นถึงศักดิ์ศรีคุณค่าและความสำคัญของผู้สูงอายุ รวมถึงเป็นการส่งเสริมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย เพื่อให้ประชาชนและชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ภายในงานมีกิจกรรมมอบใบประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคคลหน่วยงานผู้ทำคุณประโยชน์ของเทศบาลตำบลทองผาภูมิ กิจกรรมการเล่นเกมต่างๆ การแสดงรำวงย้อนยุค การประกวดการแต่งกายยอดเยี่ยมประเภทชายและหญิง การขอขมาและร่วมกันรดน้ำผู้สูงอายุ
คุณลุงคุณป้านะครับ นายกสราวุธศรีธันดรท่านนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิใดขอให้สม
ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นกิจกรรมการมอบ ได้ลงทะเบียน ลงยังคะ ถ้าคนที่ลงทะเบียนจะมีใบแบบนี้
โอ้โห นายกเป็นไง สามกระเป๋าก็ตบมือให้ท่านนายอำเภอด้วย